เรารู้สระลึกรู้โดยตนเนี่ยเราก็มีวาระของเราเราไม่ใช่ว่าสำเร็จเลยเราไม่ใช่ว่าเกิดมาแล้วเราจะไม่มีประสบการณ์ในด้าน เสียงหัวเราะร้องไห้โลภโกรธหลงโลภโกรธหลงโลภโกรธหลง อิจฉาริษยาเกลียวกราด ทุกสุข ทุกอนูอารมณ์มันเราไม่ใช่ไม่ได้เกิดมาเลยเรารับรู้ทุกสภาวะอย่าง ต้องบอกว่าแตกฉานนะจ๊ะเพราะถ้ามันไม่แตกฉานมันไม่ถึงวาระมันไม่ถึงจุดสุดๆแบบสุดขีด เราจะไม่ ท่องแท้เราจะไม่โพร่ง ถือเป็นความยินดีถือเป็นความ พิเศษวิเศษที่สุดในชีวิต พอแอลพูดคำนี้แอลก็ต้องบอกแบบนี้ว่า จิตแห่งการขอบคุณกับการ ระลึกถึงความสัมพันธ์ใดๆก็ตาม การที่เรา ระลึกรู้เรา และเขา และทั้งหมดทั้งมวลมันคือความความต้องการของเราเราต้องการให้เขามาปรนเปรอความความยากในตัวเราทั้งทั้งหลายแลเนี่ย ซึ่งบางคนก็นิยามความรัก คือการให้ความรักคือการ เ เสียสละอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันมันบ่งบอกถึงว่า แล้วเคยมีโสตประสาทนี่ในสมอง และพอวันนี้เราก็ต้องบอกว่ามันเป็นความรู้สึกที่เราขาดแคลน ขาดแคลน ด้อยค่า และเป็นความรู้สึกที่ไม่ไม่เต็มสักที มันขาดมันพร่องไปหมด ความรักมันจะพร้อมความรักมันจะสมบูรณ์แบบมันจะ ดึงดูดพลังงานดึงดูดผู้คนดึงดูดคู่ชีวิตที่แท้ที่ใช่เนี่ยมันต้องเป็น มันต้องเต็มจากเรา มันต้องเต็มที่เราก่อน เพราะว่าเวลาเราส่งสัญญาณขาดขาดเราก็จะได้ บุคคลที่มีความขาดแคลน เช่นเช่นเราเดียวกันเขาต้องการเติมเต็ม ให้เราไปเติมเต็มในชีวิตเขาเราก็ต้องการการให้เขามาเติมเต็มในชีวิตเรา แต่แท้ที่จริงแล้วกุญแจสำคัญของคู่ ชีวิต นั่นคือคุณต้องสุขก่อนคุณต้องเต็มก่อนคุณต้องพร้อมก่อนคุณต้องสมบูรณ์แบบในกายในจิตของคุณก่อน แล้วเมื่อคุณเป็นสิ่งนั้น คุณมีความเข้าอกเข้าใจคุณมีความเยือกเย็นใน จิต คุณเข้าใจทุกอย่างในท่องแท้ละเอียดอ่อนอย่างสมบูรณ์แบบปั๊บเมื่อสิ่งนี้มันเต็มมันล้นมันจะแผ่สารแผ่กระจายส่งสู่สภาวะของ ผู้คนที่มีจริตแบบนี้ผู้คนที่มีดวงจิตแบบนี้เพราะฉะนั้น เราเองเนี่ยก็ดึงดูดพลังงานแบบนั้นมาสู่เรา ผู้ที่เขามีพลังงานขาดแคลนเราจะไม่ดึงดูดแบบนั้นอีกต่อไป ทว่า สิ่งที่เอาให้อันเนี้ย มันต้องการเกิดจากสิ่งที่เราปลดล็อกแล้วนะมันต้องเราต้องปลดล็อกแล้วเราต้องรู้สึกสภาวะจิตที่มัน ต้องการชีวิตที่ดีขึ้นด้านเดียวเท่านั้นด้านเดียวในที่นี้คือไม่ต้องการขึ้นขึ้นลงลงไม่ต้องการร่วงหล่นต้องการสุขสุขีสโมสรความสุขความปิติความยินดีความสนุกสนานเบิกบานต่อจิต อีกครึ่งชีวิต สถานเดียวเท่านั้นมันต้องเป็นอะไรที่เสถียร สถาวรสถาพรแล้วก็ต่อเนื่อง ไม่ต้อง ไม่เชื่อที่เอาพูดนะแต่ต้องใช้เวลาพินิจพิจารณาคิดวิเคราะห์แยกแยะสิ่งที่เอาพูดว่าการที่เราเต็มกับตัวเองเนี่ย เต็มในที่เต็มทุกอย่างเลย เต็มด้วยความสุขเต็มด้วยการท่องเที่ยวเต็มด้วยการ คือบางทีนะการความสุขที่เอาบอกเนี่ย ท่องเที่ยวนี่อยู่ท่องเที่ยวที่ไหน ถ้าเราสุขซะแล้วเราอิ่มซะแล้วในจิตในกายเราในจินตนาการของเราเราอยู่ตรงเนี้ยหรือเมื่อแอลหนังอยู่ตรงเนี้ย ไปทุกทีเลยไปทะเลไปปารีสไป ญี่ปุ่นไปเกาหลงเกาหลีไปไหนก็ไปไปหมด สุขนะ สุขนะแล้วต้องบอกว่าเมื่อมันสุขแบบเนี้ยเราไม่ต้องการใครแล้ว ไม่ต้องการใครในที่นี้หมายถึงเขาเรียกว่าความวางใจมันเกิด แอลบอกแบบนี้เพราะแอลกำลังทำแบบนี้และแอลทำอยู่ในทุกๆวัน เวลารู้สึกว่าอะไรที่ไม่ใช่ข้างในจะบอกเราเองว่า ความรู้สึกนี้มันมันไม่ใช่ความรู้สึกนี้ พาตัวเองออกมาความรู้สึกนี้ มันถึงเวลาของการ วางวางใจมันถึงเวลาของการ